วันนี้เรามาถึงที่สวนน้ำนะครับ สวนน้ำบ้านหม้อนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เราก็บริษัทของไทยเรานะครับ ก็จะมี มาติดตั้งนะฮะสระว่ายน้ำแบบใหม่นะฮะสระว่ายน้ำแบบใหม่ นะครับ ตัวสระตัวนี้จะเป็นสระที่ สระสำเร็จนะครับประกอบนะครับ ตัวนี้เราทำมาจาก ต่างประเทศนะครับ ตัวนี้คือต่างประเทศหลายประเทศนะครับ เขาใช้สระสำเร็จนี้เยอะมากเลย มีทั้งโรงแรมใหญ่ๆรีสอร์ท นะครับ หลายๆที่นะครับ แล้วก็ที่เมืองจีนก็จะ นิยมใช้มากนะฮะสระตัวนี้ เพราะว่าเป็นสระที่สำเร็จนะฮะตัวนี้เราจะเป็น สระตัวนี้เราจะสูง อยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบ นะครับ อันนี้เรานะฮะบรรจุน้ำได้ถึง หนึ่งเมตรนะครับ ถึงหนึ่งเมตรนะครับ แล้วแต่นะครับ เราจะปรับอยู่ที่แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งเมตรได้หมดนะครับ ตามความเหมาะสมแต่ละที่นะครับ แต่ละที่ของเรานะครับ สระตัวนี้ จะ ยาว สิบแปดคูณสามสิบ เมตรนะฮะใหญ่กว้างมากนะครับ เดี๋ยวตรงนี้แนะนำให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีสไลเดอร์อยู่หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็จะมี ของเล่นนะครับในน้ำหลายๆอย่างนะเช่นว่าตัวนี้จะเป็นตัวกระโดด
โทมาริน
โทมาลินตัวกระโดดโทมาลินนะฮะตัวนี้ก็คือว่า ลูกค้าสามารถนะครับ สามารถก็คือกระโดด อยู่ข้างบนได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวกระโดดโทมาลินนะครับ ตัวนี้ แล้วเรามาดูถึงตัวนี้นะฮะตัวนี้ ตัวนู้นตัวนู้นเหมือนกับตัว จานบินนะครับจานบินลอยน้ำตัวนี้เขาจะเรียกว่า
ล้อล่อ ล้อล่อ
ล้อล่อนะครับล้อล่อตัวนี้ก็คือคนสามารถก็คือปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็วิ่งหมุนเล่นได้นะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าล้อล่อนะครับ เหมือนกับจานบินลอยน้ำเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะ สระตัวนี้ของเรานะครับ ก็จะทำด้วยเป็นระบบ นะครับระบบ กรองน้ำ เหมือนกับสระตัวจริงนะฮะตรงนี้เราก็จะมีการติดตั้ง นะครับติดตั้ง ตัวกรองน้ำที่ สามารถนะครับเราจะต่อน้ำเข้าไป นะครับพ่นน้ำออกไป คล้ายๆจะเป็นน้ำพุ นะครับพ่นออกมาตัวนี้จะเป็นระบบกรองน้ำนะครับ เหมือนกับสระจริงที่เขาใช้อยู่ อันนี้จะเป็น บริษัทของไทยของเรานะครับ สินค้าใหม่สุดที่ ที่เราดีไซน์ออกมานะครับ วันนี้เราก็มาให้ ทางลูกค้าที่ นะครับสระบุรีนะนะครับ มาติดตั้งให้ทางลูกค้าสระบุรีนะครับ จะเป็นสระ สำเร็จรูปแบบใหม่ทันสมัยนะครับ ใช้น้ำ อันนี้จะใช้น้ำประปา นะครับน้ำประปา นะครับ เราก็จะมีการฟอก กรองน้ำทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ลูกค้าเด็กๆสามารถมาเล่นได้ นะครับ เล่นได้ดีนะครับ มีความปลอดภัยที่ดีด้วยน้ำสะอาดสะอาดนะครับน่าเล่นเห็นแล้วก็ นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาดู นะสระตรงนี้ของเราก็จะมีบันได ทางเข้าทางออกบันไดจะมีอยู่บันไดอยู่ หนึ่ง สอง สามนะครับสามจุด นะครับมีอยู่สามจุด นะครับตัวนี้ อ้าวเรามาดูตัวนี้จะเป็นหาดหาดตัวนี้ทำไมใหญ่จังอันนี้คือหาดลอยฟ้าหรือเปล่า
<laughs> ไฟฟ้า
นะตัวนี้ก็จะเป็นหาด หาดฟ้าของเรานะครับเป็นตัวใหญ่มากตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถวิ่งขึ้นไป นะฮะอยู่ข้างบนเล่นได้นะฮะขี่ได้สามารถใช้เชือกดึง
ลิงใต้ขี่ใต้
ดึงเล่นได้นะครับคุณสามารถนั่งอยู่ข้างในได้นะครับไม่จำเป็นต้องไป ไปเที่ยวที่ทะเลไปเล่นเรือกล้วยอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เราก็สามารถนะครับนั่งได้แล้วก็ใช้เชือกดึงได้สนุกสนานนะครับที่นี่นะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นสไลเดอร์ปลาฉลาม ปลาฉลามสไลเดอร์ของเราตัวนี้ก็ นะครับตัวนี้ของเราสินค้าของเราตัวนี้ก็ดีมากนะครับตัวนี้ลูกค้า สั่งเยอะมากนะสไลเดอร์ปลาฉลามตัวนี้นะขึ้นได้ซ้ายขวาสองทางขึ้นไปแล้วก็จะสไลเดอร์ลงมานะครับตัวนี้สูงจะอยู่ที่
สิบเมตร
สิบเมตรนะครับสิบเมตรขึ้นสิบเมตรนะครับของเราเป็นสินค้าของเรานะครับตัวนี้สิบเมตรถ้าลูกค้าอยากได้ตัวสิบห้า ยี่สิบเมตรเราก็มีหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสไลเดอร์ปลาฉลาม ครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ นะครับ ที่สวนน้ำนะครับสูงมากนะเราดูดิ สิบเมตรนะครับอันนี้สิบเมตรนะครับ ครับตัวนี้ ตัวนี้ของเราจะเป็น ภูเขา ภูเขาน้ำแข็งเห็นไหมฮะอันนี้รูปร่างเหมือนกับภูเขา นะครับตัวนี้จะเรียกว่าภูเขาน้ำแข็ง
อันนี้แค่ภูเขานะครับพี่ไม่ใช่ภูเขาลูกไม่เขานะครับ
ครับ อันนี้คนสามารถก็คือว่า นะครับปีนขึ้นไปข้างบนเกาะขึ้นไปข้างบนนะครับเหมือนกับเขาเล่นเกาะแล้วตัวนี้เขานิยมมากนะครับเกาะขึ้นไปข้างบน นะครับแล้วค่อยกระโดดลงมาในน้ำนะครับอันนี้ก็ นะครับ ภูเขาน้ำแข็งตัวนี้ก็สินค้าตัวนี้ของเราก็ขายดี แต่ละที่สวนน้ำส่วนมากลูกค้าก็จะมีสั่งตัวนี้ไปทุกที่เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหนึ่งม้าโยก นะตัวนี้จะเป็นม้าโยก ม้าโยกชิงช้าลอยน้ำ นะฮะชิงช้าม้าโยกนะฮะตัวนี้อันนี้เด็กๆก็จะชอบมากเลยนะครับนั่งกันสองข้าง นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระ ว่ายน้ำของเรานี่คือใหญ่มาก เราสามารถใส่ของเล่นได้ อีกหลายอันนะฮะ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมาก อีกหลายอันนะฮะ ได้อยู่นะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้อันนี้เป็นบริษัทของไทยของเรานะครับ ถ้าทุกคน เห็นแล้วสนใจสินค้าของเราก็เข้าดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
สปอร์ตเฮที
สปอร์ต
เฮทีตาคง
เอชที ดอท คอม นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ